กี่ปีแล้วฮะเนี่ยเป็นมา
ประมาณสี่ห้าปี
ห้าปี ให้ยา
เขาให้ยากินนะ ยากิน
เขาให้ยากินแล้วก็ฉีดยาตรงไหนนะที่เข่า
ที่หัวเข่า
เข่าซ้ายเข่าขวา
เข่าซ้าย
เข่าขวาไม่ฉีด
ไม่ได้ฉีด
ผมว่ามัน เข้าระยะสาม นะ หินปูนใหญ่เลย เจ็บมากไหมด้านนี้
ข้างซ้ายเจ็บมากกว่า
นี่หินปูนใหญ่เลยนะถ้าดูจากผิวข้อเนี่ยดูเลย หินปูนข้างนี้ยังน้อยเลยนะ ไม่เกินระยะสองเลยนะข้างขวาสามเลย หมอดูข้างขวาอยู่ระยะสามนะยังมากกว่าข้างซ้ายเลยครับ หัวเข่านะแต่อาการที่ปวดข้างซ้ายมากมันเป็นอาการปวดเส้นประสาท น้ำในข้อมันแห้งสองข้างเลยนะ น้ำอักเสบไม่ค่อยมี ข้อเสื่อมอย่างเงี้ยเราใช้ไอ้เกล็ดเลือดฉีดบำรุง นะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ